Ballerina นักฆ่าสาวจักรวาลเดียวกับจอห์นวิกเรื่องนี้เหมือนหรือต่างกับจอห์นวิกยังไง ควรไปดูโรงหรือไม่ วันนี้มาคุยกัน ภาพรวมของหนังเนี่ยจะเกี่ยวกับนักฆ่าสาวที่ชื่อว่าอีฟซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดรุสกาโรมานะฮะซึ่งเป็นสังกัดเดียวกับที่จอห์นวิกเคยอยู่ตอนเด็กๆสำนักนี้เนี่ยจะไม่ได้ผลิตนักฆ่าโดยตรงนะครับแต่ว่าจะผลิตเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องมากกว่า แต่จะปกป้องก็ต้องฆ่าคนที่มาฆ่าอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือฆ่าเก่งเหมือนกันหลังจากอีฟเรียนจบเนี่ยก็พยายามจะสืบหาความจริงนะครับว่าแก๊งไหนที่เป็นคนฆ่าพ่อของเธอ เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆค่อนข้างมีกลิ่นอายของจอห์นวิกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับจอห์นวิกเนี่ยมันค่อนข้างทรงๆเดิม ถึงผู้กำกับจะเปลี่ยนคนนะครับแต่ว่ามีข่าวออกมาว่าผู้กำกับเก่าที่เคยกำกับจอห์นวิกทั้ง 4 ภาคเนี่ยเข้ามาถ่ายซ่อมมาถ่ายเองค่อนข้างเยอะ ผมว่ามี 2 อย่างใหญ่ๆที่ Ballerina เนี่ยต่างกับจอห์นวิก หนึ่งก็คือเรื่องเนี่ยพยายามจะลงทุนเวลาไปกับการปูบทตัวละคร นะครับคือจอห์นวิกเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าคิดถึงเมีย หมาตายรถหายแล้วก็ลุยเลยนะฮะแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันจะแบบโอ้โหย้อนไปตั้งแต่เด็กเติบโตมาเป็นนักฆ่าเรียนอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าแก่นเรื่องหลักของการแก้แค้นเนี่ยมันก็คือมาจากปมของปูมหลังตัวละครนี่แหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นมิติใหม่ที่ไม่ค่อยเห็นในหนังจักรวาลจอห์นวิกอีกเรื่องนึงที่สำคัญและผมว่ามันต่างเยอะก็คือหนังจอห์นวิกเนี่ยมันจะเล่าช่วงที่จอห์นวิกเนี่ยมีประสบการณ์แล้ว ผ่านการฆ่ามาเยอะมีเพื่อนเยอะมีประวัติเยอะนะครับใครได้ยินชื่อจอห์นวิกเนี่ยคือขี้หดตดหายมันเลยกลายเป็นว่ามีมิติที่ตัวร้ายเนี่ยมันกลัวพระเอกมันต้องแบบเฮ้ยทุ่มหมดตัวเพื่อกำจัดอีจอห์นวิกและจอห์นวิกเนี่ยแม่งโคตรเทพซึ่งมันทำให้หนังจอห์นวิกเนี่ยมันแตกต่างกับหนังแอคชั่นสไตล์นี้เรื่องอื่นแต่กลายเป็นว่า Ballerina เนี่ยไปเล่าช่วงต้นๆของอาชีพของอีฟนะครับหมายความว่าไม่มีใครกลัวอีฟเลยเพราะฉะนั้นเสน่ห์ในจุดนี้ของจอห์นวิกนะครับในหนัง Ballerina เนี่ยมันเลยไม่มีแล้วก็จักใจเลยนะครับถ้าเกิดเราถอดเอาจักรวาลจอห์นวิกออกเนาะพล็อตเรื่องมันก็จะเป็นว่าอ่ะมีเด็กคนหนึ่งมีปมตอนเด็กครอบครัวถูกฆ่าไปเรียนเป็นนักฆ่าโตมาก็เลยสืบเพื่อแก้แค้นคือถ้าคุณเอาพล็อตแค่เนี่ย แล้วเป็นหนังแอคชั่นธรรมดานะผมพูดเลยว่าเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ เฉยเฉย เฉยมากแต่ว่าพอเราใส่กลไกระบบนักฆ่าของจอห์นวิกจักรวาลเข้าไปเนื้อเรื่องมันเลยพอโอเคอยู่ผมเลยให้3ดาวแล้วกัน เรื่องความบันเทิงเนี่ยผมสารภาพเลยก่อนเข้าไปดูเนี่ยผมก็มีความแคลงใจนิดนึงแล้วกันพอตัวเอกเป็นนักฆ่าผู้หญิงเนาะมันจะกลายไปเล่นว่าเฮ้ยมารยาหญิงเล่นแบบโอ๊ยแท็กติกมากขึ้นไหมความดิบความโหดความเถื่อนความเร้าใจเนี่ยมันจะน้อยลงกว่าจอห์นวิกหรือเปล่า ไม่น้อยลงเลย เหมือนกับเป็นจอห์นวิกเวอร์ชั่นผู้หญิงนั่นแหละนะฮะ ความโหดการแบบเอาดินสอทิ่มตา เอามีดปักคอ เอาปืนยิงหัวเนี่ย มันมีเหมือนเดิม อย่างมากก็มีแบบเอาปืนยิงกระเจียวผู้ร้ายอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งจอห์นวิกก็ทำคือการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย มันจะแบบป้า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 บไวมากกระชับ แล้วก็ไม่ซับซ้อนมากนัก นะครับ แต่สิ่งที่หนังเนี่ยมันเป็นเวลาค่อนข้างเยอะก็คือฉากแอคชั่น ฉากยิงปืน ฉากต่อยกันเนี่ย เยอะมาก นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับหนังแอคชั่นนะ ผมว่ายังไงโคตรมันมันมีทั้งแบบต่อยเตะยิงปืนคลาสสิก มีทั้งการใช้อาวุธประหลาดๆมันเริ่มมีการต่อสู้ที่ครีเอทีฟแล้ว visual ตอนฉากต่อสู้นะ ผมว่าโคตรสวย สไตล์จอห์นวิกเหมือนเดิมเลยนีออนนีออนฟ้าน้ำเงินนิดนึง แต่สำหรับใครที่ดูหนังแบบอุ๊ยชอบเนื้อเรื่อง อยากได้ความอินความเข้มข้นเนี่ย มันอาจจะมีหลาย ๆ จุดที่คุณน่าจะเบื่อ ผมว่านะ คือเนื้อเรื่องพล็อตเนี่ยอาจจะแค่นี้นะ แต่ตัวหนังเนี่ยก็จะเป่าเพิ่มให้สิ่งตะเกียมันเป็นแบบโอ้โหครึ่งชั่วโมง ใส่ฉากแอคชั่นที่แบบ non-stop เข้าไป ผมเลยขอโน้ตไว้ละกันว่าอาจจะไม่ใช่ความมันที่ทุกคนเข้าถึงนะครับ แต่ว่าในเชิงการผลิตหนังออกมาเนี่ยผมว่าแม่งคือความมันชิบหายอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นความบันเทิงเนี่ยผมให้ 5 ดาว มีคำถามแน่นอนนะครับพอเป็นหนังจักรวาลเนี่ยว่าเราจะต้องดูภาคไหนไปก่อนหรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือ ผมว่าไม่ต้องดูเลยนะครับ คือ มันเป็นเนื้อเรื่อง spin-off ของตัวเองระดับหนึ่ง เป็นการขยายจักรวาลมากกว่า เป็นการย้อนกลับไปอธิบายในเส้นเรื่องหลัก เพราะฉะนั้นขอแค่คุณเข้าใจพื้นฐานว่าเอ้ย อันเนี้ยคือโลกอาชญากรรม สั่งฆ่าคนกันเป็นเรื่องเป็นราว โรงแรม continental เนี่ยมีกฎว่าห้ามฆ่าคนนะ ถ้าเกิดอยู่ในโรงแรม มีเหรียญอันนึงเอาไว้คอยแลกความสัมพันธ์กัน มีสภาสูงคอยดูแลทุกอย่าง แล้วก็จักรวาลเนี่ยไม่มีตำรวจนะฮะทำอะไรไม่มีใครเห็นเนี่ยคุณแค่เข้าใจแก่นพวกเนี่ยผมว่าก็ดูเข้าใจแล้วนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วกัน ก็คือหนังเรื่องเนี่ยมันยังมีความโหนจอห์นวิกอยู่นะฮะยังไม่ค่อยกล้าให้มันเป็นหนังแบบโอ้โหโซโล่ใหม่ของอีฟโดยตรงขนาดนั้นจอห์นวิกโผล่มามากน้อยขนาดไหน แล้วมีผลต่อเนื้อเรื่องยังไงเนี่ยอันนี้ผมไม่พูดละกันเดี๋ยวจะ spoil นะฮะแต่ผมเชื่อว่าแฟนคลับที่คิดถึงจอห์นวิกเนี่ยเรื่องนี้ยังไง happy แน่นอน โดยสรุปเนี่ยผมว่าโดยเนื้อเรื่องที่ก็โอเค ความมันที่แบบโคตรโหดโคตรเทพ การแสดงของ anna de armas ที่แบบโอ้โห ผมว่าไม่เขินเลย แล้วก็การกลับมาของจอห์นวิกเนี่ย ผมว่ายังไงเรื่องนี้เนี่ยควรที่จะ ดูโรงนะครับ อีก point หนึ่งคือจอห์นวิกเนี่ยพอผมมาย้อนดูใน Netflix TV ที่บ้านนะฮะ ความมันผมว่ามันลดลงจริงๆนะ เมื่อเทียบกับในโรง กด subscribe นะครับให้กับหนังตาตรึงด้วย มีคอนเทนต์ใหม่มาเรื่อยๆแน่นอน วันนี้สวัสดีครับ